ดาห์ที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ครับ รูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้มีแต่การนับฝั่งขึ้นค้างเอาไว้นะครับ งั้นฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตลาดบ้านเราเนี่ยหยุดหนึ่งวันด้วยนะครับนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาตัว เอ็กซ์ เอ ยู หรือว่า Gold Spot เขายังคงขึ้นต่อนะครับ งั้นเราก็จะกอบโกยกำไรนะครับต่อเนื่องไปนะครับ อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญได้นะครับ งั้นตั้งแต่ long ตรงนี้มาเนี่ยจนถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะโดดขึ้นไปอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญนะก็น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญได้ตั้งแต่เริ่มเข้า entry long นะบริเวณนี้นะครับ พอกระโดด gap up ขึ้นมาครับมันจะนับเป็นเลข ห้า ทุกคนครับมันจะขึ้นเป็น wave ห้านะอ่าถ้าเรามี long อยู่แล้วเราก็ถือ long ต่อไปครับเราจะกลับมาเล่น short เมื่อไหร่ครับทุกคนครับ ห้าเขียวปรากฏอ่าจะกลับมาเล่น short ได้เมื่อไหร่ก็รอศูนย์แดงจุดแดงนั่นเองครับก็ถึงจะเล่น short ได้นะครับหลังจากเข้าเงื่อนไขนะครับนะห้าเขียวนะครับศูนย์แดงจุดแดงนะครับเล่น short นะครับเมื่อ short แล้วก็ใช้ stop loss high เดิมห้ามปิดสูงกว่า high เดิมนะครับอ่ะก็หวังว่านะครับนะยังไม่ต้องตลาดจะยังไม่รีบ short อะไรนะครับนะก็ควรต้องขึ้นต่อไปนะครับนะก็ wave ห้าหวังว่าไปไกลเพราะว่า wave สามมันสั้นครับเห็นไหม wave สามมันสั้นงั้น wave ห้าก็น่าจะไปได้ไกลนะครับแต่อย่าลืมนะจะ short ได้ก็ต่อเมื่อรอศูนย์แดงจุดแดงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวห้าเขียวปรากฏขึ้นแน่นอนครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขของทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำนะครับทองคำสัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่าทองคำนะครับเดี๋ยวเปิดมาวันจันทร์มันต้อง gap up ขึ้นไปนะครับตามตัวเลขของ spot ของ เอ็กซ์ เอ ยู ที่เขาเล่นฝั่งขึ้นนะครับแต่ว่าบ้านเราติดวันหยุดไปก่อนหน้านะครับงั้นก็ต้อง gap up ขึ้นหลังจาก gap up ขึ้นไปนะครับอ่ามันจะต้องนับ wave ห้านะครับอ่า wave ห้าเนาะ wave ห้าก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคายิ่งวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ wave ห้าก็สูงขึ้นไปเรื่อยตอนนี้ wave ห้ามาอยู่ตรงบริเวณนี้ละเห็นเลขห้าไหมครับ เอ่อคราวนี้เนี่ยความเดิมของเราเนี่ยเรามองขึ้นมาตลอดนะครับตั้งแต่ตอนที่ ราคาครับเข้าเงื่อนไขฝั่ง long ในรอบนี้จำได้ไหมครับเงื่อนไขฝั่ง long คืออะไรนะครับศูนย์เขียวนะครับตรงนี้นะห้าแดงศูนย์เขียวจุดเขียวนะครับแต่ว่าเราจะ long ได้แต่ตอนที่มันเปิด gap up ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะ ห้าแดงศูนย์เขียวจุดเขียวแต่ได้ราคา gap up นะงั้นตั้งแต่ตอนที่เข้าเงื่อนไขฝั่ง long ของตัว V Machine นะครับก็เรียกว่าระบบก็พาทุกคนกอบโกยนะครับหรือพาทุกคนเหวี่ยงขึ้นมานะครับประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรียญโดยประมาณนะครับอ่ะงั้นก็ถือว่ายังคงถูกต้องนะตามแนวทางที่บอกว่าฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นการนับ wave ห้าหลังจากที่เปิดมาในสัปดาห์นี้นะครับ wave ห้าอยู่นี้ละคราวนี้เงื่อนไขของการ short จำได้ไหมครับจริงๆเงื่อน short เนี่ยบอกไว้แต่คราวที่แล้วด้วยนะครับว่าการ short ได้นะครับก็เดี๋ยวคุณจะเห็น wave ห้าสีเขียวอยู่แล้วนะครับคุณแค่รอศูนย์แดงจุดแดงนั่นเองนะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขฝั่ง short แล้ว wave ห้าเรานี้ก็จะเป็น wave ห้าที่ยาวกว่า wave สามด้วยเพราะ wave สามรอบที่แล้วไม่ได้ยาวมากเห็นไหมครับก็สอดคล้องที่บอกไปว่าถ้า wave สามไม่ได้ยาวมากเดี๋ยวเราจะไปเจอ wave ห้าที่ยาวกว่านะครับก็ประมาณนี้เลยงั้นรูปแบบนี้ครับทองคำสัปดาห์หน้านะครับคุณคิดว่าฝั่งไหนยังคงได้เปรียบนะมีแต่การนับขึ้นอย่างเดียวคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าใช่ไหมล่ะแต่คุณจะเล่นฝั่ง long ไหม มันขึ้นมาไกลแล้วใช่ไหมอ่ะคุณก็ต้องดักเล่นฝั่งอะไรล่ะ ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมเงื่อนไขตรงข้ามคืออะไรอ่ะก็บอกไปแล้ว แล้วก็ตามครับนะใครอยากใช้งานระบบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาใช้งานตัว Account ที่เป็น Demo แล้วก็ Account ฟรีได้นะครับสำหรับตัว V-Machine นะครับส่งคำสั่ง long short ได้ด้วยในนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันของการแก้พอร์ตต่างๆ แล้วก็มี indicator ที่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัว V-Machine นะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ